สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเบียร์เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เบียร์ก็มีรถมาให้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นรถซีดานขนาดกลางนะครับในค่ายของนิสสันนะครับเป็น Nissan sylphy แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถ ปี สองพันสิบหก บอกเลยว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน เพราะว่าคันนี้มันจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับเราเลยขายต่ำนะครับขายไม่ถึง สามแสน บาทปี สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E สภาพแบบ พร้อมใช้งานเลยแต่ว่าจะมีตำหนินิดนึงนะครับเดี๋ยวไปพาไปชมครับว่าตำหนิ เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็โดยรวมทั่วไปกับราคาเนี่ยมันน่าใช้มากแค่ไหนเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยครับ ตอนนี้ก็พามาอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับนั่นคือเจ้า Nissan sylphy นะครับเป็นรถซีดานขนาดกลางนะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีในค่ายของนิสสันนะครับรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมกันในพักหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างแล้วก็ ประหยัดน้ำมันด้วยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่ารถราคาประมาณปี สิบหก เนี่ย อ่า segment ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น Sylphy เนี่ย ราคาเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมๆโรงงานนะครับ ที่จะได้มาเลยก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับสองจุดนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของเก่าติดมาให้นะครับทะเบียนห้ากไก่ต่อเต่านะครับเก้าหนึ่งสี่สามติดกับรถไปเลยนะครับยางเนี่ยก็คือลูกค้ามีการเปลี่ยนมานะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ นะครับยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับก็ถือดอกว่านั้นดอกหนาใช้ได้งานอีกยาวๆเลยนะครับ สภาพโดยรวมทั่วไปคันนี้ถือว่าโอเคนะครับมีคิ้วกันสาดนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่านะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับคันนี้ยังไม่ใช่เป็นหน้า Minor Change นะครับยังไม่ใช่เป็นตัวปัจจุบันนะครับเพราะว่าเป็นตัวปี สองพันสิบหก อ่ะเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดภายในครับว่า หนึ่งจุดหก ตัว E เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยเลยนะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเครื่องเล่นก็เป็นปกติธรรมดานะครับ แอร์เป็นแอร์มือปรับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก เดี๋ยวดูเลขไมล์ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ มาแสนห้านะครับตัวนี้ลูกค้าเก่ามีติดเพิ่มเติมมานะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง นะครับ อ่าเราเพิ่งเข้ามานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเลย ก็ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเดี๋ยวฟอกทำความสะอาดให้ก็ใหม่แล้วนะครับ อ่าในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะสำหรับเป็นซิลฟี่ นั่งสะดวกสบายเลย คือเป็นกึ่งกึ่งผู้บริหารระดับกลางๆนะครับถ้าเกิดว่าผู้บริหารระดับสูงนะครับในของนิสสันเนี่ยก็คงต้องเล่นเป็นอ่านิสสันเทียน่า นะครับ อ่ะไปชมในจอห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับบวกกับตัวเกียร์ออโต้ ซี วี ที ถือว่าลงตัวนะครับประหยัดน้ำมันสี่สูบนะครับ ตัวถังโครงสร้างด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คเบ้าโช้คแผ่นเพจเดิมๆนะครับเครื่องแห้งๆยังไม่ได้เคลียร์ความสะอาดนะครับให้มาดูแบบจ่าๆกันเลย ด้านหน้าจากที่มองน่าจะมีแตะหน้ามานิดนึงนะครับนี่คือตำหนินะ น่าจะมีแตะหน้ามานิดนึงนะครับก็คือซื้อขายแล้วก็ผมกับเบียร์เนี่ยเบียร์ชัดเจนนะครับเบียร์รายงานตรงนะครับ กิฟก็คือกิฟเลยนะครับโดนก็คือโดนแตะตรงไหนมาเราบอกตรงๆนะครับเพื่อความสบายใจในการไปใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะ นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับด้านท้ายเนี่ยของ Sylphy นะครับ อ่าต้องแจ้งก่อนว่ากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะ กุญแจเป็นแบบนี้มีกุญแจสำรองมาให้นะครับมีเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเลยนะครับอ่ะ นะครับ อ่านะครับในส่วนด้านท้ายตำหนิเขาเนี่ยคือเขาจะมีตรงนี้นะครับอ่ะ รถมีโดนด้านท้ายมาหน่อยนึงนะบอกเลยนะครับแจ้งตรงๆนะครับแต่ตัวถังโครงสร้างไม่เสียรูปไม่เสียทรงไม่เสียศูนย์นะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ อ่าก็ถ้าว่ามีแตะหน้าแตะท้ายมานิดๆหน่อยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างโดนเลยผมบอกเลยนะครับผ่อนตกประมาณเนี่ยบอกเลยว่าประมาณ ห้าพัน ไปปลาย หกพัน ต้นๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจทักหรือโทรเข้ามาหาเบสที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องของเบียร์ให้ด้วยเพื่อไม่พลาดรถดีๆกันนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ